ไม่รู้อะไรมากินหมดนะคะ บัวจิ๋ว เหลือแต่ใบน้อยๆเนี่ยเขากินหมดเลย ไม่รู้ตัวอะไรมากินนะคะ ให้รู้ช่วยบอกที กินอยู่ในน้ำเนี่ย ไม่รู้อะไรมากินหมดนะคะ บัวจิ๋ว เหลือแต่ใบน้อยๆเนี่ยเขากินหมดเลย ไม่รู้ตัวอะไรมากินนะคะ ให้รู้ช่วยบอกที กินอยู่ในน้ำเนี่ย
ส่วนบัวจิ๋วของเราก็ไม่รู้อะไรมากิน แห้นๆหมดเลยเนี่ย